หมดไปแล้วนะ ขอกินตัวช่วยก่อน
อ้าวต้องเป่ายิงฉุบไม่ใช่
มันเปรี้ยวเกินไปอ่ะทุกคนเลยไม่บอกยิงฉุบได้เลย เอาใหม่เอาใหม่ยังไม่เข้าปาก
เออ
ยังไม่เข้าปาก
เดี๋ยว
ก็มันยังไม่เข้า
เดี๋ยว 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 หายไปหน่อยนึงนะเนี่ย เดี๋ยวยัง
สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็เจอกันกับช่องแจ๋วแหววชาแน
น ชาแนล
ล อ่ะวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
กินเอ่อ มะขาม
มะขามอะไรคะ หวานหรือเปรี้ยว
เปรี้ยวมากเลยค่ะ
ไหนเอาดูดิ
นี่ทุกคน
นี่ ทุกคน
เปรี้ยวมากๆเลย เดี๋ยวเราจะมาเปิดก่อนนะคะ ขออนุญาตเปิดก่อน เปิดเสร็จแล้วนะ
หลังจากที่เราเปิดเสร็จแล้ว เราจะมาเป่ายิงฉุบกัน ฮ่า เอาใครใครแพ้คนนั้นได้กินมะขามเล่นกี่ตา
ใช่ เออ สองตา สอง
สองสองน้อยไป
สองเป้า สองเป้า
<laughs> อะไรสองเป้า
สองเป้าก็คือให้กิน ให้กินหนึ่งค่ะ สองเป้าอ่ะ เอา
นี่ยังสองเป่า
สองเป้า ก็คือ สองเป้าเสร็จแล้วใครแพ้สองรอบคือได้กินไปเลย
อืม ใครแพ้สองรอบได้กินไปเลย
ใช่ มา
ได้กินไปเลยอ่ะแล้วถ้าสมมติเสมอล่ะ
เสมอก็ฟังฉุบอีกครั้งหนึ่งก็
อ่ะทำยังไง
มา ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
หนูแพ้
อ้าว
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
โอ้ หนูแพ้ค่ะทุกคนหนูต้องกินค่ะ
ค่ะอืม
กิน
ขอซูมหน้าใกล้ๆนะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมชิ้นเล็กจัง ขี้โกงนี่หว่าต้อง
เปรี้ยว
ต้องเลือกให้
เรื่องมากเลย
อ่า
ใจที่สองค่ะทุกคน
ตาที่สอง
เปรี้ยวมาก
ไอ้ บื้อก่อน บื้อก่อน
มา
อ่ะ
ยังยิงยาวปากกระเป๋า
ยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบแหมเสมอ
ยัง
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
โอ้
อ่า
อีกแล้ว
เดี๋ยว
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองเอ๊
ขึ้นมาสิ
หาชิ้นเล็กดู <laughs> ขี้โกงนี่หว่า
เปรี้ยวมากเลยทุกคน ได้ที่สามค่ะ ไอ้สิบตายนะ
อืมสิบตาแล้วเดี๋ยวก็จะเป่ายิงจุบ
นาง เราว่าบ้าง
ชนะแล้วเดี๋ยวเอาชิ้นเล็กนะ
ไม่ได้ กินนี้ได้กันทุกคนนะไว้
โอ้ ขี้โกง ขี้โกงอ่ะกินตัวเองนะชิ้นเท่าหอยมดเลย
อ่ะเอาชิ้นไหนก็ได้เลือกเอง
อ่ะ เออเอาชิ้นนี้แล้วกันนะกลางๆ
เดี๋ยวให้ทุกคนรู้ อ่าไม่เป็นไรค่ะทุกคน
อ้า
น้ำน้ำน้ำ
ชิ้นใหญ่มาก
ให้กินน้ำไม่ได้ ให้กินน้ำกินน้ำตัวช่วยไม่ได้
ขายได้ไหม
ตัวช่วยให้นะคะทุกคน นี่คือตัวช่วยนะคะถ้าจะเอาตัวช่วยก็ต้องปล่อยยิงฉุบนะคะ
อือหือ
ตัวช่วยก็คือน้ำนะคะ ของพี่แจ๋วแหวว
อื
เอาเปิดให้หน่อย
ม อืม
เราชนะทุกคนครั้งนี้เราชนะชนะชนะดีใจมากอ่ะเทให้พี่แจ๋วเลย
พอแล้วพอแล้ว
อ่าครั้งนี้นะคะพี่แจ๋ว แพ้ ครั้งต่อมาค่ะตอนที่สี่
อืม
กลืนเข้าไปเลยนะ กลืนไม่ได้อะพี่
ชิ้นมันใหญ่
นี่คือของเรานะคะ
อื
ของพี่แจ๋วนี่
มโอ้โห
โอ้ยตกไป ตกไป
เดี๋ยว
ของพี่อันนี้ของเรานะคะนี่คือของพี่แจ๋วเลยอันนี้คือของพี่แจ๋วนะคะนี่นะคะส่วนนี้ของเรานะ ขออนุญาตแกะก่อนนะทุกคน
อืม โอ้ย มันขนลุก
ขนลุกเลยค่ะทุกคน
อืม
ก็อยากชนะเราไปเองเนาะ ก็ต้องกินคำใหญ่นิดนึงเนาะ นี่นะคะของเรานะทุกคน นี่คือของเรานะคะส่วนนี่คือของพี่เขาเท่ากันเลยเห็นไหมคะ
ขี่ ขี่เฮียละบัดนี้
อีเฮีย
ขี่สีเฮียได้บัดนี้
เดี๋ยวบอกภาษาอีสานนั่นแหละ
เออลืมเดี๋ยวท้องจะเสียนะคะ อืม
มาครั้งที่ห้าค่ะ
อัน อันนี้เกมคือตัวช่วยตัวนี้คือสุดท้ายแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ อีกตั้งหกตาเนี่ยทุกคนมา
อะไร
ยังยิงยาว
กี่กี่ตาแล้วหนึ่งสองสามสี่
สี่ สามแล้วสามแล้วสามแล้วยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ก็ยิงจุบ
โอ้ทุกคน ครั้งที่เป็นของเรา
yes เดี๋ยวเดี๋ยว ขี้โกงอ่ะมีคนขี้โกงด้วยอ่ะ อาย ตาที่เท่าไหร่ตาที่ห้าแล้วนะ
เดี๋ยวสี่
อืมสี่แล้วหมดยัง ได้ได้ได้ อ้าว <laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองสาม
หมดไปแล้วนะขอกินตัวช่วยก่อน
อ้าวต้องปล่อยยิงจุบไหมเนี่ย
มันเปรี้ยวเกินไปอ่ะทุกคน ไม่ไหวจุดจะเลย เอาใหม่เอาใหม่ยังไม่เข้าปาก
เออ
ยังไม่เข้า
เดี๋ยว
ก็มันยังไม่เข้า
เดี๋ยว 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 หายไปหน่อยนึงนะเนี่ย เดี๋ยวยังไม่เข้าปากปากเมื่อกี้มันเท่ากันไม่ใช่หรอเออ
บอบอบอ
เอาโอเค
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงจุบ
อย่างยิงยาวปากกระเป๋ายิงจุบเดี๋ยว
เร็ว
เอาแล้ว
ชุบ กินไปเลย
เฮ้ย เอ๊ะ
ให้ชิ้นเล็กดีกว่าไป
เอามา
หันได้ชิ้นเล็กนะคะทุกคนเราหยิบให้เอง ทำหน้าหวานไม่ได้เลยทุกคนมาไปชุบกินดูช่วยไหมเอาไหม
อืมได้
มา
อ่ะ
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิง
แล้วปากกระเป๋ายิงจุบ
เราชนะเราได้กินไปแล้วไม่กินให้พี่แจ๋วกินไปเลย
อืม
โอเคค่ะทุกคนกินตัวช่วยผ่านไปแล้วนะคะ
อืม
ครั้งที่หกค่ะ
ไปที่หกนะ
เอายี่สิบตาไปเลย เอายี่สิบตา
เดี๋ยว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 
ครั้งที่ ครั้งที่หกนะคะทุกคน
ขี่เฮียมาแรงแล้ว
พูดภาษา
เอ้ยเดี๋ยวท้องเสีย
ท้องเสีย
เดี๋ยวท้องเสียอ่ะ
มา มาหนึ่งสองสามยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงจุบ ชุบ
โอ้โห
เราชนะอีกแล้วค่ะทุกคนครั้งนี้อาทิตย์นี้ไปเลย
โอ้
ชิ้นเล็ก
ย เฮ้ย นะให้ดูนะให้ดู
ชิ้นใหญ่มาก
ชิ้นใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคค่ะโฟกัสไปเลยนะคะทุกคน
เห็นไหม โอ้ ย
กินกินเข้าไป ท้องเสียเย็นนี้แหละอุ้ย อุ้ยอุ้ยน้องพี่โตเสียเลย มาต่อไปไม่กินแล้วทุกคนเดี๋ยวเรามาเล่นกันเถอะเห็นไหม
อืม
อืม เล่นอะไรอะไม่ไหวแล้วถ้าใครแพ้ ให้ เออโดนดีดมือ
โอเค
โอเค
เดี๋ยวเราไปคลิปต่อไปนะถ้าใครแพ้เราจะดีดมือนะแต่ว่าคลิปนี้ เดี๋ยวฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะ
กด ไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายช่องแจ๋วแหววนะคะ
แหวว ชาแนล
ใช่ได้เลย ลืมลืมลืม
ชาแนลด้วยถ้าสมมุติว่าใครอยากให้เราทำคลิปอะไรนะคะ
คอมเมนต์มาด้วยนะคะกันเยอะๆเลยด้วย บ๊ายบา
โอเคค่ะบ๊ายบา
ย
ย
<laughs>